GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก
GuSu Land ดินแดนแห่งความรักสวัสดีและสวัสดีคนน่ารักทุกคนนะคะที่ชื่นชอบรักเซียวจ้านกับหวังอี้ป๋อแบมเชื่อแน่ว่าทุกคนนั้นก็ยิ้มมีความสุขกันมาตั้งแต่ช่วงเช้ามืดกันแล้ว กับความรู้สึกชื่นชมค่ะชื่นชมยินดีความรู้สึกภาคภูมิใจกับหวังอี้ป๋อนะคะสำหรับการเข้าร่วมถือคบเพลิงนะคะแล้วก็วิ่งถือคบเพลิงในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่ประเทศฝรั่งเศสนั้นเป็นเจ้าภาพหวังอี้ป๋อเดินทางไปตั้งแต่ช่วงวันที่ สิบสาม อย่างที่เราทราบกันนะคะเราก็เฝ้ารออยู่สำหรับการปรากฏตัวของหวังอี้ป๋อค่ะครั้งนี้เราก็เห็นหวังอี้ป๋อยิ้มเยอะมากๆเดินทางไปพร้อมกับทีมงานนะคะชุดเดิมเราขอแสดงความดีใจกับหวังอี้ป๋ออีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับการถือคบเพลิงในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกถือว่าเป็นอะไรที่มีเกียรติมากๆสำหรับการวิ่งคบเพลิงนะคะก็จะมีผู้เข้าร่วมประมาณ หนึ่งหมื่น คนด้วยกันค่ะนี่ตามข้อมูลไม่ว่าจะเป็นบุคคลสำคัญต่างๆนะคะบุคคลที่ทำสาธารณประโยชน์ให้กับโลกใบนี้แล้วนอกเหนือจากนั้นค่ะทางด้านของ Paris สองพันยี่สิบสี่ Organizing Committee คณะกรรมการของการจัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสทางด้านของเจ้าภาพเนี่ยก็จะเป็นคนคัดเลือกผู้ที่ถือคบเพลิงหวังอี้ป๋อนะคะก็เป็นตัวแทนประเทศจีนค่ะสำหรับการถูกคัดเลือกในครั้งนี้เราขอแสดงความดีใจกับหวังอี้ป๋ออีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะโดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะในส่วนของประเทศจีนเนี่ยหวังอี้ป๋อก็มีส่วนร่วมเยอะมากๆหรือว่าจะเป็นการร้องเพลงทีมนะคะ Vibrant เซี่ยงไฮ้สำหรับเพลงหลักค่ะการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกนะคะเซี่ยงไฮ้โอลิมปิก Qualifier Opening Ceremony สำหรับการวิ่งถือคบเพลิงของหวังอี้ป๋อนะคะก็เริ่มต้นในช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีตามเวลาท้องถิ่นของประเทศฝรั่งเศสกรุงปารีสส่วนที่จีนนะคะช่วงเวลาประมาณตีสี่กับอีกสี่สิบเก้านาทีจุดสตาร์ทของหวังอี้ป๋อนะคะก็จากเลขที่ แปดสิบห้า ถนนบูบูแล้วก็ไปสิ้นสุดนะคะที่เกรเนียแซงลาซาใช้ระยะเวลานะคะถ้าเราใช้รถยนต์ก็จะประมาณหนึ่งนาทีเป็นระยะทาง สองร้อยสี่สิบ เมตรหวังอี้ป๋อสวมชุดสีขาวนะคะโหหล่อน่ารักมากๆคือทุกคนที่ถือคบเพลิงนะคะก็จะสวมชุดนี้เป็นชุดของทางกีฬาโอลิมปิกของฝรั่งเศสเจ้าภาพจัดการแข่งขันหวังอี้ป๋อก็มีใบหน้าที่ยิ้มแย้มนะคะตั้งแต่ตอนไปถึงงานแฟนๆนี่ไปรอสองฝั่งทางจนสตาฟเจ้าหน้าที่ถึงกับตกใจเลยนะคะแบบโอ้โหคนมากันเยอะมากๆปกตินะคะแบบการป้องกันภัยและตำรวจเนี่ยจะไม่เยอะมากขนาดนี้แต่สำหรับหวังอี้ป๋อในที่เราเห็นมืดฟ้ามัวดินคนไปรอเยอะมากจริงๆค่ะแล้วแฟนๆตะโกนเรียกชื่อหวังอี้ป๋อด้วยความภาคภูมิใจหวังอี้ป๋อก็มีเอฟเฟกต์นะ react ตอบกลับด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มมันเป็นงานที่แบบถ้าเป็นตัวเราเองนะเป็นหวังอี้ป๋อเนี่ยมันเป็นความภาคภูมิใจอย่างที่โอ้โหไม่รู้จะภาคภูมิใจยังไงหวังอี้ป๋อก็ ทั้งเดินแล้วก็วิ่งนะคะ วิ่งอารมณ์ประมาณคล้ายๆกับวิ่งจ็อกกิ้งนี่แหละ แล้วก็ถือคบเพลิง จากเลขที่ แปดสิบห้า นะคะ ถนนโบบูไปที่เกรเนแซงลาซา ผู้คนนั้นล้นหลามจริงๆนะคะหนาแน่น ทั้งเสียงชัยโยโหร้องนะคะร้องเรียกหวังอี้ป๋อได้รับการยกย่องจริงนะคะสำหรับการไปร่วมงานในครั้งนี้ค่ะ เป็นความสำเร็จส่วนตัวของหวังอี้ป๋อด้วยนะคะ การที่คนคนหนึ่งจะได้ไปถือคบเพลิงการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเนี่ยและเป็นกีฬาที่แบบสำคัญที่สุดของโลก เป็นกีฬาทรงเกียรติของโลกนี้นะคะสำหรับโอลิมปิกเป็นที่สุดของกีฬาของมวลมนุษยชาติแล้ว ถ้าใครที่แบบได้ร่วมนะคะ ในพิธีของการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนักกีฬาเองก็ดีนะสตาฟต่างๆรวมถึงคนที่ถือคบเพลิงนี่แหละพี่น้องทุกคนจะถูกจดเอาไว้ในประวัติศาสตร์ของโลกในครั้งนี้ด้วยสำหรับศิลปินของเราอย่างหวังอี้ป๋อนะคะเป็นศิลปินพลังบวกความสามารถของเขานั้นก็รอบด้านอย่างที่เราไม่ต้องพูดกันเยอะเห็นเห็นกันอยู่ในช่วงระยะเวลาไม่กี่ปีที่ผ่านมานะหวังอี้ป๋อก็เติบโตขึ้นอย่างเรื่อยๆในสองอาชีพของเขาในสอง passion และแบบอย่างที่ดีงาม เป็นบุคคลสาธารณะที่ความสามารถรอบด้านด้วยความพยายามของเขาเอง และได้รับความรักและการสนับสนุนจากแฟนๆเนี่ยเยอะมากๆ โดยเฉพาะคนวัยรุ่นหนุ่มสาว แต่จริงๆแล้วก็จากคนทุกเพศทุกวัยด้วยภาพลักษณ์ที่เป็นเชิงบวกมีความสดใสน่ารัก ผลงานก็โดดเด่น การทำหน้าที่เป็นผู้ถือคบเพลิงนะคะ ก็แสดงให้เห็นถึงความเคารพอย่างสูงต่อคุณสมบัติส่วนตัวทางอิทธิพลทางสังคม คือได้รับการยอมรับนั่นเอง และในช่วงก่อนที่หวังอี้ป๋อนั้นจะถือคบเพลิงนะคะ แล้วก็วิ่งตามเส้นทางที่ได้ถูกกำหนดเอาไว้ หมายเลข แปดสิบห้า นี่แหละ อะไรจะตรงขนาดนี้ มันเป็นเหมือนแบบ destiny หมายเลข แปดสิบห้า เป็นจุดเริ่มต้นนะคะ หมายเลขประจำตัวของหวังอี้ป๋อนั่นเอง เกิดวันที่ ห้า นะคะ เดือนสิงหาคมเดือนแปด ในขณะที่ยืนอยู่นะคะนี่ได้รับความชื่นชมอย่างมากๆ ติด hot search อันดับที่หนึ่งเลยนะคะสำหรับหวังอี้ป๋อหยิบธงที่ร่วงหล่นอยู่ คือเป็นธงชาติจีนนั่นเอง พอดีว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจหญิงของฝรั่งเศสเนี่ยคือมาช่วยดูแลนะคะ ความสงบเรียบร้อย เธอก็คือแบบไม่รู้ว่าเธอกำลังเหยียบธงอยู่ เป็นธงชาติจีน หวังอี้ป๋อก็เลยเตือนบอกว่าเออเหยียบธงอยู่ครับ แล้วหวังอี้ป๋อก็เลยหยิบธงขึ้นมา แล้วก็ส่งไปให้เจ้าหน้าที่อีกคนนึงเพื่อที่จะเก็บรักษาธงนั้นไว้เป็นธงชาติจีน แฟนๆนะคะเหล่าประชาชนจีนก็ชื่นชมเป็นอย่างมากเลยบอกว่าหวังอี้ป๋อเนี่ยเป็นอะไรที่มีความรักชาติมากน่ารักมาก เป็นลูกชายแห่งประเทศจีนอย่างแท้จริง เป็นเด็กชายชาวตะวันออกที่เขาเรียกว่ามีพลังมากๆ มีความมั่นคงมีความร่าเริงมีมารยาทสง่างามใจกว้าง ตอนนี้ข่าวฝรั่งเศสเขียนถึงหวังอี้ป๋อนะคะว่าเป็น little sweet potato เป็นมันฝรั่งน้อยที่แสนหวานอะไรประมาณนี้ ก็วนดูคลิปกันไปนะคะ ตอนนี้แฟนๆที่ไปที่ฝรั่งเศสค่ะ ตั้งแต่ตอนที่ไปรอรับหวังอี้ป๋อแล้ว แล้วก็คนที่อยู่ในพิธีการถือคบเพลิงของหวังอี้ป๋อในช่วงเช้าตรู่ของวันนี้ค่ะ คลิปปล่อยออกมาเยอะอย่างแน่นอนที่สุด อย่างที่เราเห็นอยู่ เสียงตะโกนเรียกชื่อหวังอี้ป๋อเนี่ยดังสนั่นจริงๆ ทั้งเสียงผู้ชายทั้งเสียงผู้หญิงนะคะหวังอี้ป๋อหวังอี้ป๋อเราเป็นหวังอี้ป๋อเราก็ ปลื้มไม่รู้จะปลื้มยังไงพ่อแม่ครอบครัวด้วยนะคะถือว่าเป็นสิ่งที่ทรงเกียรติมากๆและชื่อก็ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ของโลกด้วยนี่แหละพี่น้องเราก็ดีใจหวังอี้ป๋อด้วยนะคะไม่รู้จะพูดอะไรยังไงแล้วค่ะมันตื้นตันใจมันปลาบปลื้มใจมากๆสำหรับการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกนะคะเริ่มต้น ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้ค่ะถึงวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนะคะเป็นจุดศูนย์กลางสำหรับการจัดสนามกีฬาต่างๆเพื่อที่จะรองรับนักกีฬาโอลิมปิกจัดสนามไว้ทั้งหมดเนี่ยสิบห้า สนามด้วยกันไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันกีฬาไตรกีฬาว่ายน้ำมาราธอนค่ะสนามหลักๆก็จะมีสตาดเดอฟรองซ์นะคะ จะถูกใช้เป็นสถานที่จัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกชนิดหลักและในขณะที่การแข่งขันกีฬาฟุตบอลจะมีขึ้นในหกเมืองหลักของฝรั่งเศสเมืองชายหาดริมทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะคะอย่างมาร์เซย์ก็จะใช้เป็นสถานที่แข่งขันกีฬานะคะประเภทเรือใบส่วนกีฬาโต้คลื่นนะคะก็จะจัดขึ้นที่หาดฮูโปบนเกาะตาฮิติซึ่งก็เป็นดินแดนพ้นทะเลของฝรั่งเศสทางมหาสมุทรแปซิฟิกตอนใต้นอกจากนั้นการแข่งขันครั้งนี้หลักๆก็จะใช้สถานที่ที่มีอยู่แล้วนะคะแล้วก็จะมีการสร้างขึ้นแบบชั่วคราวด้วยเพื่อที่จะลดค่าใช้จ่ายในการปล่อยคาร์บอนสู่ธรรมชาติและสำหรับการเป็นเจ้าภาพครั้งนี้ของการจัดการแข่งขันกีฬาของฝรั่งเศสในโอลิมปิกมีมูลค่าสูงถึง แปดพัน ล้านยูโรหรือว่าในราว สามแสน กว่าล้านบาท
现在在黄色。我长时间不骑猫，我真的是皮痒痒。
สื่อฝรั่งเศสก็ทำข่าวหวังอี้ป๋อด้วยนะคะด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็น่ารักของหวังอี้ป๋อค่ะสำหรับหวังอี้ป๋อค่ะสวมเสื้อที่มีหมายเลข อี หนึ่งร้อยสี่สิบสอง อยู่สำหรับการถือคบเพลิงในครั้งนี้ตำรวจเยอะมากๆเลยนะคนนำทางก็เยอะคนที่ไปรอดูก็เยอะกล้องนะคะแล้วก็แสงไฟแฟลชกระทบหน้าหวังอี้ป๋อตลอดเวลาหวังอี้ป๋อ Official ก็ได้อัพภาพมาให้เราได้เห็นกันแบบไม่ต้องรอนานค่ะสำหรับภาพแบบชัดเจนแบบ เอช ดี จากหวังอี้ป๋อ Official บอกว่าหวังอี้ป๋อผู้ถือคบเพลิงกีฬาโอลิมปิกที่ปารีสจุดประกายความฝันและสื่อถึงจิตวิญญาณของโอลิมปิกผู้ถือคบเพลิงหมายเลขหนึ่งร้อยสี่สิบสองหวังอี้ป๋อเชื่อมั่นในมือก้าวอย่างมั่นคงโชว์ความอ่อนเยาว์ต้อนรับโอลิมปิกด้วยกันขอให้นักกีฬาจีนเปล่งประกายในปารีสในฐานะของผู้ถือคบเพลิงกีฬาโอลิมปิกที่ปารีสค่ะ สองพันยี่สิบสี่ นะคะหวังอี้ป๋อเขาก็ได้กล่าวในการให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวซินหัวของจีนด้วยหวังอี้ป๋อว่าผมคิดว่ามันเป็นประสบการณ์ที่พิเศษมากๆเลยครับผมรู้สึกเป็นเกียรติและก็มีความสุขมากที่ได้ร่วมงานนี้เป็นผู้ถือคบเพลิงในช่วงเวลากลางคืนผมหวังว่าพวกเขาก็คือหมายถึงนักกีฬานะคะจะสนุกกับเวทีการแข่งขันและทำงานอย่างหนักเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นตอนนี้สาวคลิปนะคะจากหวังอี้ป๋อ Official ยังไม่ออกมาค่ะมาเพียงแค่ภาพนิ่งแต่ว่าคลิปวิดีโอต่างๆนั้นออกมาอย่างแน่นอนที่สุดเราก็มารอติดตามบริการค่ะสำหรับการไปกรุงปารีสของหวังอี้ป๋อในครั้งนี้ก็คือไปงานอย่างเป็นทางการนั่นเองสำหรับการไปร่วมวิ่งถือคบเพลิงนะคะกีฬาโอลิมปิกที่ฝรั่งเศสนั้นเป็นเจ้าภาพแล้วส่งท้ายที่ภาพหล่อๆนะคะจากหวังอี้ป๋อค่ะใน account ของหวังอี้ป๋อเองนั่งอยู่ในรถแล้วก็มีในตอนที่ถือคบเพลิงหวังอี้ป๋ออัพเพียงแค่หมายเลข อี หนึ่ง ร้อยสี่สิบสอง เท่านั้น แล้วก็มีเปลวไฟนะคะ โดยภาพแรกก็เป็นภาพของหวังอี้ป๋อถือคบเพลิงนะคะ แล้วก็ภาพที่สองก็เป็นถือคบเพลิงเช่นเดียวกัน ถ่ายจากด้านหลังของหวังอี้ป๋อ ส่วนรูปภาพที่สามนะคะ ก็เป็นรูปภาพของหวังอี้ป๋อที่ถ่ายในช่วงของเมื่อวานนี้ หวังอี้ป๋อก็สวมแจ็คเก็ตสีเขียวนั่งอยู่ในรถ สวมสีโปรซะด้วย กำลังมองไปข้างทางนะคะสำหรับการชมกรุงปารีส จัดมาสองภาพด้วยกันค่ะ ทั้งภาพที่ในช่วงเช้าตรู่ของวันนี้ และก็ภาพเมื่อวานนี้ มีข่าวๆคืบหน้ายังไงก็จะอัปเดตต่อไปนะคะ ตอนนี้หวังอี้ป๋อยังไม่มีข่าวออกมาสำหรับการเดินทางกลับมายังกรุงปักกิ่งค่ะ ขอบคุณหวังอี้ป๋อสำหรับการอัปเดตอัพรูปภาพให้เราได้เห็นจากกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส อยากจะบอกว่าพวกเราภาคภูมิใจในตัวของหวังอี้ป๋อมากๆ
I was born to love you.
Vlog ที่สามจากเซียวจ้านสตูดิโอมาแล้วนะคะ เซียวจ้านกับการเดินทางท่องเที่ยวยุโรป จากฝรั่งเศสตอนนี้จะเป็นที่สวิตเซอร์แลนด์สำหรับ vlog ที่สามค่ะ ก็เป็นที่เมืองเบิร์นประเทศสวิตเซอร์แลนด์ บรรยากาศใน vlog นี้ก็มีความเป็นธรรมชาติมากๆ เหมือนที่เซียวจ้านสตูดิโอบอกไว้นะคะ มีดอกไม้สวย ตอนแรกเราคิดว่าเป็นดอกโบตันนะคะ แต่ว่าเป็นดอกกุหลาบค่ะ กุหลาบสีชมพูนะคะ กุหลาบสวิตเซอร์แลนด์เอาละคลิปนี้จะไม่แซวนะคะ จะไม่แซว แซวตลอดนะคะ คลิปนี้ไม่แซว และได้เห็นเซียวจ้านแบบพักผ่อน นั่งอ่านหนังสือนะคะ ท่ามกลางแบบมีดอกไม้ น่าจะส่งกลิ่นหอมมากๆสำหรับที่เมืองเบิร์นประเทศสวิตเซอร์แลนด์ และเซียวจ้านก็มีเรื่องเล่าด้วย แบบมันก็มีบางสิ่งที่มันพิเศษที่มันเกิดขึ้น เซียวจ้านบอกว่าผมเพิ่งจะเดินผ่านเด็กผู้หญิงสองคนครับ ทันใดก็มีเด็กผู้หญิงคนนึงทิ้งโค้กลงบนพื้นถนนครับ แล้วโค้กเนี่ยก็พุ่งสาดมาโดนผมเลย ในเรื่องมันเป็นเหมือนกับในหนัง ผมค่อนข้างที่จะเขินอายแต่ก็รู้สึกมีความสุขมาก รู้ไหมครับว่ามันเหมือนเป็นการผจญภัยจริงๆ รู้หรือเปล่าว่าช็อตแบบไหนที่เจอแต่ว่าหาไม่เจอ บางทีอาจจะต้องเล่นหนังไปในร้อยเรื่องกว่าที่จะเจออะไรแบบนี้ เซียวจ้านก็เปรียบเทียบเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันที่เกิดขึ้น เซียวจ้านก็แบบ ตกใจ รู้สึกตกใจว่าอยู่ดีๆ เด็กผู้หญิงคนนึงก็ทิ้งโค้กลงบนถนน โค้กนะคะกระชอกแบบมาโดนชายเสื้อของเซียวจ้าน นี่แหละทำแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย เซียวจ้านก็มีโชว์นะคะชายเสื้อที่เด็กผู้หญิงคนนึงทิ้งโค้กลงบนพื้นถนน แล้วกระเด็นไปโดนเสื้อของเซียวจ้าน ใครจะรู้ไหมเนี่ยวันนี้คือเซียวจ้านทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย นี่ก็เป็นเรื่องเล่าใน vlog ของเซียวจ้านนะคะสำหรับ vlog ที่สามที่เบิร์นประเทศสวิตเซอร์แลนด์ และเซียวจ้านสตูดิโอค่ะก็ได้ทิ้งนี่สัญลักษณ์เอาไว้จากดอกไม้ค่ะมาถึงหงส์ให้เราเดากันนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นใน vlog ต่อไปจะต้องมีหงส์เป็นส่วนประกอบแน่ๆ และ vlog ที่สี่ก็มาตามสัญญานะคะในช่วงของสายๆวันนี้ค่ะจากเสี่ยวจ้านสตูดิโอเสียงเพลงจากเสี่ยวจ้านสตูดิโอที่ใส่เข้าไปนะคะเป็น sound นี่ก็ยังโรแมนติกอีกด้วยเสี่ยวจ้านสตูดิโอก็บอกว่าภายใต้แสงสีทองที่ละลายของดวงอาทิตย์ตกทะเลสาบสะท้อนกับเมฆหลากสีสันเสี่ยวจ้านพบกับเพื่อนใหม่ผู้รักการดูแลสิ่งต่างๆใน vlog นี้ค่ะเราก็จะเห็นกล้ามของเสี่ยวจ้านนี่แหละ หลายๆคนก็โฟกัสกล้ามของเสี่ยวจ้านโอ้เสี่ยวจ้านว่ากล้ามแน่นมากๆพี่น้องขอบคุณเสี่ยวจ้านที่ทำ vlog ขึ้นมานะคะให้เราเหมือนกับไปเที่ยวเสี่ยวจ้านเลยเสี่ยวจ้านพาเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์แล้วเราก็มีโอกาสได้เห็นนอกเหนือจากสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็สัตว์ต่างๆสัตว์ในสวนสัตว์เราก็ได้เห็นนะคะอย่างใน vlog ที่ผ่านมาก็มีน้องหมีด้วยที่อยู่ใน vlog นั้นและส่วนใน part ที่สี่นี้นะคะเสี่ยวจ้านก็จะมีสถานที่ที่ถ่ายทำให้เราได้เช็คอินกันไม่ว่าจะเป็นโรงแรมที่สวยมากๆค่ะที่ลูเซิร์นประเทศสวิตเซอร์แลนด์โรงแรมที่เซียวจ้านนะคะนั่งชมวิวแล้วก็ดื่มไวน์ไปด้วยบรรยากาศโหดีมากๆ Park Hotel Wisnau แวมก็เลยลองเข้าไปเช็คดูนะคะสำหรับการสำรองห้องพักที่นี่พี่น้องราคาไม่แพงนะคะคืนละประมาณ แปดหมื่น กว่าบาทถ้าเรา Booking ผ่านทาง trip dot com หรือว่า booking dot com อะไรประมาณนี้ก็จะลดเหลือประมาณ หกหมื่น กว่าบาทราคาไม่ค่อยจะแพงสักเท่าไหร่สำหรับบอสจานนะสบายๆเป็นโรงแรมที่ลักษณะเหมือนกับปราสาทนะคะสวยมากจริงๆแล้วก็ part ที่สี่นี้ความยาวสองนาทีสี่สิบสามวินาทีนะคะเป็น vlog ที่ถ่ายทำในช่วงเย็นๆขอบคุณเซียวจ้านและเซียวจ้านสตูดิโอด้วยนะคะที่ได้แบ่งปันค่ะในตอนที่เซียวจ้านไปยังสวิตเซอร์แลนด์ให้พวกเราได้เห็นกันและเราก็ได้เห็นเซียวจ้านมีความสุขนะนั่งริมทะเลสาบเซียวจ้านก็ดื่มไวน์ไม่ได้นะคะแถวสวิตแถวฝรั่งเศสเนี่ยไวน์เยอะไปถิ่นเขาทั้งทีนะคะจะต้องมีการดื่มไวน์ภายใต้แสงสีทองนะคะในช่วงที่ดวงอาทิตย์เนี่ยกำลังจะตกแน่นอนที่สุดนะคะใน vlog ของเซียวจ้าน vlog นี้มีหงส์ขาวอย่างที่เซียวจ้านสตูดิโอได้บอกเอาไว้ vlog ของเซียวจ้านนะก็เต็มไปด้วยสัตว์ที่แบบน่ารักน่ารักก็มากันทั้งสัตว์บกและก็สัตว์น้ำนะคะไม่ว่าจะเป็นน้องหมาน้องแมวหรือว่าจะเป็นนกล่าสุดนะคะที่ผ่านมาคือหมีอย่างที่เราเห็นนั่นแหละความถือว่าใกล้แล้วนะคะใกล้แล้ว part ต่อไปอาจจะมีสิงโตก็ได้ใครจะไปรู้ว่าจะไม่แซวแล้วอดไม่ได้แซวนิดนึงในนี้ก็มีหงส์เข้ามาสวยงามหงส์ขาวเขาถึงบอกว่าสัตว์บางตัวโชคดีกว่าคนเยอะมากๆเลยเราอยากจะเข้าไปอยู่ใน vlog ของเซียวจ้านหรืออยากจะให้เซียวจ้านพบเจอมากขนาดไหนแต่ก็ยังสู้น้องๆนะสัตว์เลี้ยงบางตัวไม่ได้นี่แหละคนเราโชควาสนาไม่เหมือนกันจริงๆเราก็จะรอคอย vlog ต่อไปของเซียวจ้านนะคะแล้วก็ส่งกำลังใจเป็นกำลังใจให้กับเซียวจ้านด้วยค่ะสำหรับ vlog ต่อไปเซียวจ้านสตูดิโอก็บอกว่าดูตอนสุดสัปดาห์นะครับมีสัญลักษณ์มาเป็นขวดไวน์ค่ะพี่น้องนี่แหละวันนี้ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะคะกับการติดตามรับชมข่าวคราวของเซียวจ้านกับหวังอี้ป๋อแวมอยากจะบอกว่าในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแวมโอ้โหยุ่งมากๆในบางวันไม่ได้นอนเลยอยากที่จะอัพข่าวมากๆนะข่าวเซียวจ้านกับหวังอี้ป๋อ คือมีแต่ข่าวสำคัญมากๆที่เกิดขึ้นในช่วง weekend นี้ แต่ว่าไม่สามารถที่จะ real time ได้จริง ได้แต่นั่งดู นั่งดูแบบเซียวจ้านกับหวังอี้ป๋อในข่าวนั้นๆ ไม่สามารถจะทำอะไรได้ วันนี้ก็ดีใจมากๆเลยนะคะที่ได้อัพข่าวข่าวเซียวจ้านกับหวังอี้ป๋อคิดถึงทุกคนมากๆเลยนะคะและหวังว่าทุกคนนั้นจะดูแลรักษาสุขภาพ ขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกคนอย่างมากล้นเลยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในข่าวต่อไป สวัสดีค่ะ